นั่งภาวนากันนะ หลับตาเบาๆ หายใจเข้าสบายสบายหายใจเข้าสบายสบาย หายใจออกสบายสบาย ไม่เพ่งไม่เกร็ง หาจุดที่ สบายที่รู้สึกตัวทั่วพร้อมตรงนั้น ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมกับความสบายความสงบมันจะอยู่ด้วยกัน จะเข้า ให้อยู่กับรู้สึกตัวทั่วพร้อม รู้ตัวทั่วถึง ทำใจให้เป็นกลางกลาง จับตัวรู้ นิ่ง อยู่กับรู้ รู้อยู่กับที่ ทำจิตนิ่งๆกลางๆพอจิตแส่สายไปตาม อารมณ์ ก็ให้รู้สึกตัวขึ้น ดึงกลับมาให้อยู่กับรู้ ต้องอยู่กับรู้นี่แหละ คือความก้าวหน้าของธรรมแหละนะ ธรรมะเนี่ย ไม่เหมือนความก้าวหน้าทางโลก อย่างเช่นที่เคยตอบลูกศิษย์ไปก้าวหน้าทางโลกคือไปข้างหน้า แต่ก้าวหน้าทางธรรม คือสวนกระแสโลก มาอยู่กับความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับตัวรู้ตัวนี้ พอสักพักจิตมันก็จะไปอีกละไปคิดนั่นคิดนี่นะ ดึงกลับมาอยู่กับรู้ซิ รู้สึกตัว สำคัญมากความรู้สึกตัว อะไรๆก็สำคัญแต่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อม สำคัญที่สุด ถ้าจิตอยู่กับรู้ได้เนี่ย มันจะมีลักษณะ นิ่ง สงบ จะเป็นสมาธิอยู่ในตัว จะมีความรู้สึก เยือกเย็น อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงรู้นั่นแหละเยือกเย็น ไม่ไปซ้ายไม่ไปขวาไม่ขึ้นไม่ลงอยู่กลางๆนี่แหละคือทางสายกลาง ตัวรู้นี่แหละคือทางสายกลาง ทางสายกลางที่จะนำไปสู่พระนิพพาน วันนี้จะแสดงช่วงบ่ายเรื่อง <coughs> การวางใจ ในชีวิต การวางใจในการใช้ชีวิตตามปกติ ทุกวันนี้เราวางใจกัน ไม่ค่อยจะถูกต้องเท่าไหร่ เราใจไปวาง ไว้กับคนนั้นคนนี้ เราไปฝากไว้กับ คนนั้นคนนี้ ฝากไว้กับลูก สามีภรรยาพ่อแม่พี่น้อง เอาหัวใจไปฝากไว้กับ คนที่ทำงาน สัตว์สิ่งของเครื่องใช้ของประดับ ต่างๆซึ่งไม่ถูกต้อง เราจะวางใจอย่างไร ในสถานการณ์การทำงานในชีวิตประจำวัน ถ้าจะตอบแบบสั้นๆก็คือวางใจ ไว้กับรู้นี่แหละไว้กับสติ ไว้กับสติ การที่จะวางใจได้ถูกต้องเนี่ย จะต้องเห็นสิ่งที่เรา เอาใจไปไว้เนี่ยไปฝากไว้ ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย เป็นของไม่แน่นอน ลูกก็ไม่แน่นอน ภรรยาก็ไม่แน่นอนสามี พ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงาน ผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชา หรือแม้กระทั่งสัตว์สิ่งของต่างๆล้วนแต่มีความไม่แน่นอน คือไม่เที่ยง อนิจจัง วันนี้อย่างพรุ่งนี้ก็อย่าง เราถึงทุกข์ เพราะว่าเราวางใจผิด เมื่อใดที่ทุกข์ เกิดขึ้นเนี่ย ก็ขอให้รู้เถิดว่าขณะนั้นเนี่ย เราวางใจผิดที่แล้ว เราวางใจไม่เป็นแล้ว เราต้องดึงใจกลับมาให้อยู่กับรู้ วางใจให้อยู่กับรู้ อยู่กับสติอยู่การรู้เท่าทัน ว่าสิ่งที่เราไปฝากไปวางไว้นั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ ไม่แน่นอน เป็นสิ่งที่เสื่อมดับได้ เป็นธรรมดา อย่างพ่อแม่เรา วันหนึ่งก็ต้องจากเราไป พ่อของ พ่อของพ่อเรา แม่ของพ่อเรา พ่อของแม่เราแม่ของแม่เรา ก็ จากไปล่วงหน้า ก่อนหน้านั้นแล้ว เราเองก็ต้องจากไปเหมือนกัน ในที่สุด ไม่มีอะไรแน่นอนดังนั้นเนี่ย เราต้องฝึกวางใจว่าสิ่งที่เราเอาหัวใจไปฝากเนี่ย วันหนึ่งก็ต้องจากไปไม่แน่นอนเป็นธรรมดา เมื่อถึงเวลาที่เขาไปจริงๆเราก็จะได้ไม่ทุกข์ กับการไป การแตกการดับ ของสิ่งเหล่านั้น เพราะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไม่จะเป็นคนสัตว์สิ่งของล้วนแต่ไม่แน่นอน ทั้งสิ้น ให้เห็นความไม่แน่นอน ของทุกอย่าง แล้วใจเราเนี่ย จะค่อยๆผละออกมา ไม่ไปวางผิดที่ผิดทาง ผู้ใต้บังคับบัญชา ไม่ดี เราก็ให้รู้เท่าทันว่าสิ่งนี้มันไม่เที่ยงไม่แน่ หรือผู้ใต้บังคับบัญชาดี ก็ไม่แน่อีกเหมือนกัน ว่าเขาจะเป็นอย่างนี้ไปตลอด อย่าไปวางใจกับสิ่งใด นอกจากสติความรู้สึกตัวทั่วพร้อมของตัวเองเนี่ย เปลี่ยนที่อยู่ของใจ เสียใหม่ อย่าให้วางผิดที่ผิดทาง เมื่อถึงเวลาขึ้นมาเราจะได้วางใจเป็นวางใจถูก ว่าสิ่งที่เรา ยึดมั่นถือมั่นนั้นเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงได้เสมอมันเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงแท้แน่นอน เมื่อเราส่งจิตไปอยู่กับใครที่ไหนยังไง ให้รู้เท่าทัน ว่า เรากำลังวางใจผิดแล้วกำลังส่งจิตออกนอก การวางใจเนี่ย พระพุทธเจ้าบอกว่า เป็นอนุเสติ ก็คือเอาใจไปฝังอยู่กับสิ่งใดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เมื่อใดที่มีอนุเสติ ใจจิตไปฝังอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปวางไว้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง พระเจ้าบอกว่า วิญญาณย่อมงอกงาม วิญญาณงอกงามภพชาติก็ย่อมงอกงาม เป็นที่มาของวัฏฏะสงสาร ไม่ใช่เรื่อง ล้อเล่นเรื่องการวางใจ วัฏฏะสงสารเกิดจากการวางใจผิด วางใจผิดเราวางใจ ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องไปวางใจอยู่กับอารมณ์ต่างๆก็ไม่ถูกต้อง ไปวางใจอยู่กับสุขบ้างทุกข์บ้าง ไม่ถูกต้อง สุขก็แค่นั้นทุกข์ก็แค่นั้น ให้รู้เท่าทันเสมอ ถ้าเรารู้เท่าทันแล้วเนี่ย ใจเราเนี่ยมันก็จะผละออกมาเองโดยอัตโนมัติ ดังที่หลวงปู่ชาสอนพระฝรั่งรูปหนึ่ง อย่าเอาหัวใจไปฝากไว้ที่คนอื่นไปวางไว้ที่คนอื่น ซึ่งก็เคยเล่าให้ฟังไปหลายครั้ง ว่าพระฝรั่ง รูปนั้นตอนเช้าก็ <coughs> ทะเลาะกับพระไทย คุณคิด โกรธเคืองอยู่ทั้งวัน พอตอนเย็น พระก็มาประชุมกัน มานั่งฉันน้ำปานะกัน ฉันเสร็จหลวงปู่ชาก็ไล่พระรูปอื่น ขึ้นโบสถ์ทำวัดเย็นสวดมนต์ นั่งสมาธิแต่ให้พระรูปนี้อยู่ก่อน ให้นวดเฟ้นท่านพระรูปนี้ก็ดีใจมากเพราะว่าการได้นวดเฟ้นพระอรหันต์เนี่ยถือเป็นบุญใหญ่ ขณะที่นวดเฟ้น <coughs> แข้งขาหลวงปู่ชาอยู่ เคลิ้มๆมีความสุขมาก หลวงปู่ชาก็ถีบโครมใหญ่เลย แล้วท่านก็ชี้หน้าว่า อย่าเอาหัวใจไปฝากไว้ที่คนอื่น เมื่อเช้านี้ก็หัวใจไปฝากไว้ที่พระไทย รูปหนึ่ง ไม่พอใจโกรธเคืองคุ้นแค้นก็อยู่ ตอนนี้ก็หัวใจมาฝากไว้ที่เรา อย่าเอาหัวใจไปฝากไว้คนอื่นให้ท่านสอน เป็นคำสอนที่ซาบซึ้งใจของพระฝรั่งรูปนั้นมาก ดังนั้นเนี่ย การวางใจจึงสำคัญมากไม่ควรที่จะเอาใจไปฝากไว้กับใครทั้งสิ้น ไม่ควรจะใจไปวางไว้กับใครทั้งสิ้น ให้วางไว้กับตัวเองเนี่ย วางไว้กับความรู้สึกตัวทั่วพร้อม วางไว้กับรู้อยู่กับรู้ นี่แหละคือการวางใจที่ถูกต้อง เมื่ออยู่กับรู้นานๆเข้าเนี่ยจิตก็จะคุ้นเคยกับ สติกับตัวรู้เนี่ย จิตก็จะสงบเยือกเย็น ขึ้นตามลำดับ และเห็นการเกิดดับของอารมณ์เป็นเรื่อง เกิดเป็นธรรมดาแล้วก็ดับเป็นธรรมดา หาแก่นสารไม่ได้ มันก็ยิ่งปล่อยวาง ปล่อยวาง ยิ่งวางใจให้อยู่กับรู้ได้มากเท่าไหร่เนี่ย ก็จะยิ่งปล่อยวางได้มากเท่านั้น ที่เราไม่ปล่อยวางเพราะว่าเราวางใจไม่เป็น เราวางใจผิดที่ ยิ่งวางมันยิ่งยึด ยิ่งวางมันยิ่งยึด แต่ถ้าเราวางใจถูกให้อยู่กับรู้ได้ มันก็จะปล่อยของมันเอง มันผละของมันเอง ยิ่งเห็นสิ่งที่เรานำไปวาง มันจะเป็นคนสัตว์สิ่งของใดๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เสื่อมไปเนี่ย จิตมันก็จะยิ่งฉลาด ยิ่งอยู่กับรู้ได้มากขึ้น จนวันหนึ่งจิตก็จะตั้งมั่นขึ้นมา เกิดสัมมาสมาธิขึ้น คราวนี้ก็จะพบสมาธิแบบใหม่ เป็นสมาธิแบบ ลืมตาไม่ต้องนั่งหลับตาก็ได้ ยืนเดินนั่งนอนจิตก็เป็นสมาธิ จิตที่อยู่กับรู้เนี่ย ถ้าอยู่ได้ มั่นคงแล้วมันจะเป็นสมาธิอยู่ในตัว แล้วเราก็สามารถที่จะ ประกอบชีวิตการทำงานได้ปกติ ไม่จำเป็นจะต้องหนีไป อยู่วัดอยู่อะไรทั้งสิ้น อยู่คนรอบข้างได้ด้วยจิตที่ปกติ จริงๆจิตที่ปกติแล้วเนี่ยธรรมชาติของจิตที่ปกติเนี่ยเป็นจิตที่นิ่ง อยู่กับรู้ผ่องใส จิตอยู่กับจิตอยู่ในตัว แต่ที่มันผิดธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าใช้คำว่าจิตผิดรูปเนี่ย เพราะว่ามันไปยึดนั่นยึดนี่ แล้วก็ปรุงแต่งขึ้นมา ต่างๆ ภาษาอภิธรรมก็เรียกอะไรเจตสิกอะไรทั้งนั้นนะ เจตสิก จิตก็ปรุงแต่งขึ้นมาใหม่ เป็นลักษณะต่างๆได้89ลักษณะ หรือเรียกว่า89ดวงนะ หรือว่าโดยพิสดารก็108ดวงนะซึ่งเป็นเรื่องของหลักวิชาไม่พูดถึง แต่หมายถึงว่า <coughs> ถ้าเราวางใจไม่ถูกต้องเนี่ย จิตมันก็จะเปลี่ยนลักษณะมันไป ไม่สามารถที่จะกลับคืนสู่ภาวะเดิมได้ ดังนั้นการวางจิตให้อยู่กับรู้เนี่ย มันจะทำให้จิตหยุดปรุงแต่งไปเรื่อยๆหยุดปรุงแต่งไปเรื่อยๆโดยปริยาย ยิ่งหยุดปรุงแต่งได้มากเท่าไหร่จิตก็จะสงบมากเท่านั้น มันก็จะสงบของมัน อย่างที่พระพุทธเจ้าบอกนัตถิสันติปรมังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนั่นคือการทำจิตให้สงบเนี่ยเป็นการทำจิตให้สงบ ด้วยสติด้วยปัญญา เริ่มต้นจากวางใจให้เป็น วางใจให้เป็น ฝึกการวางใจ ฝึกจิตด้วยการวางใจให้เป็น วางใจให้อยู่กับสติ รู้เท่าทันอารมณ์อยู่เสมอ เมื่อใดที่ทุกข์ ให้รู้เถอะว่ามันนั้นวางใจผิดละ วางใจผิด ให้ดูว่าไปวางใจอยู่กับสิ่งใด เอาสิ่งนั้นมาพิจารณาด้วยไตรลักษณ์ ว่าสิ่งนั้นเนี่ยไม่เที่ยง ทุกขังทนไม่ได้สุดท้ายต้องเสื่อมดับไป ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นี่ ทางนี้แหละคือการภาวนานี่คือการเจริญสติภาวนาละ การเจริญวิปัสสนาละ เป็นปัญญาที่อบรมจิต จิตมันก็ค่อยสงบ ของมันไปเอง มันจะค่อยๆคลายจางจากความยึดมั่นถือมั่นลงไปเอง พอเห็นแล้วว่าสิ่งที่ จิต สิ่งที่ใจเอาไปไว้น่ะไปฝากไว้น่ะเป็นของไม่แน่ เป็นของไม่เที่ยง เป็นของที่ไม่ควรที่จะเข้าไป ยึดไปข้องแวะ ให้พิจารณาอย่างนี้อยู่เสมอๆนะ นี่ก็แสดงธรรมเรื่องการวางใจ ให้ถูกต้องในชีวิตประจำวัน พอสมควร นั่งภาวนาต่อไปสัก5 นาทีนะ เดี๋ยวจะให้สัญญาณ